สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทิพย์มณีพยากรณ์ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิกราศีมีนนะคะ เป็นคำถามที่บอกว่า คนที่เคยรักกันจะกลับมารักกันอีกครั้ง ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะสำหรับชาวธาตุน้ำจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ คนที่เคยรักกันจะกลับมารักกันอีกครั้งไหม The Sun The Hangman Two of Wands Temperance ค่ะ ในความรักความสัมพันธ์นะคะ หรือคนที่เคยคบกันอยู่สำหรับชาวธาตุน้ำ และก็มีอะไรที่มันต้องห่างกันไกลหรือเปล่า คุณในช่วงนี้คุณมีความสุขนะสำหรับชาวธาตุน้ำ รู้สึกว่าคุณมีความสุขความหวังเกิดขึ้นภายในจิตใจ หรือคุณ ถ้าเป็นการรอนะคะ ถ้าเป็นการรอคอย หมายถึงว่าคุณก็ยังรอคอยด้วยความมั่นใจ รอคอยด้วยหัวใจที่มีความสุขอยู่ณตอนนี้สำหรับชาวธาตุลม คุณดูมีความรัก มีความสุข ในหัวใจของคุณนะคะ แล้วคุณดูเข้มแข็งมาก เป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่อดทนนะคะ เป็นคนที่อดทน และก็ยังรอด้วยความรักความเชื่อใจที่เคยมีและณตอนนี้ก็ยังมีให้กัน มีความฝัน อยากคิดอยากทำในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ แล้วก็รอคอยด้วยความมั่นคงด้วยความชัดเจน เป็นคนที่เข้มแข็งหนักแน่นมากจริงๆสำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ อะไรที่มันเคยผิดหวังเคยเสียใจคุณไม่คิดละนะคะ เหมือน คุณปล่อยวาง คุณจะเดินหน้าต่อไป คุณจะรอด้วยความเชื่อมั่น แล้วก็ยังหวังยังรอว่าเขาจะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ ในความรู้สึกดีๆที่มีให้กันอยู่นะคะ The Hangman ตัวคนรักของคุณเหมือนกับมีอะไรยึดติดหรือผูกเขาไว้อยู่ณตอนนี้ มันเป็นอะไรที่เขาอยากมานะ เขาอยากกลับมา เขาอยากกลับมาหาคุณ แต่มันเหมือนเนี่ยนะคะ เชือกมันยังผูกมือมันยังแขวนเขาไว้อยู่นะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันดึงเขาไว้ เพราะอะไร ไอ้สิ่งนั้นคืออะไรสำหรับคนรักนะคะ Six of Swords Page of Cups Nine of Swords เขาก็ยังอยากกลับมาเหมือนคุณเหมือนกันรู้ทั้งรู้แต่ด้วย เหมือนกับเขามีภาระหน้าที่หรือความทุกข์หรือความจำเป็นที่เขาต้องทนอยู่เขาทุกข์เขาเครียดนะ เก้าดาบ มันหมายถึงความเจ็บช้ำ ความทุกข์ความเครียดความเศร้าที่เหมือนเขาแบกรับ อยู่ตัวของเขาคนเดียวเขาก็เลยรู้สึกว่า เขาต้อง ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วนะคะเพื่อที่จะต้องเคลียร์เพื่อที่จะอยากมาหาคุณขอไพ่เพิ่มอีกแล้วกันนะคะ เขาอยากกลับมาเขารู้บางครั้งเขาอยากสละแล้วแหละแต่ว่ามันยังไม่เคลียร์มันยังไม่จบ คิดถึง ความหลังคิดถึงอดีตคิดถึงสิ่งที่เคยทำร่วมกันมาคิดถึง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่เราเคยมีความสุขร่วมกันนะคะแต่ด้วยภาระหน้าที่มันเยอะเหลือเกินมันหนักหน่วงเหลือเกินที่เขาแบกรับอยู่ณตอนนี้เห็นไหมคะ10 ดาบมันคือภาระมันคือหน้าที่มันคือสิ่งที่เขาต้องทำ เขารับบทบาท เขารับ หน้าที่ตำแหน่งที่มันเยอะที่มันใหญ่แล้วเขาต้องสู้กับตัวของเขาเองแต่ถามว่าความรักความรู้สึกดีๆความห่วงใยเขาก็ยังคิดถึงเขาก็ยังอยากหวนที่จะกลับมาเริ่มต้นความรักกับคุณอยู่นะแต่ด้วยภาระหน้าที่ด้วย สิ่งต่างๆที่เขาแบกรับไว้อะมันเกินกำลังนะคะแล้วเขาก็ต้องทำด้วยตัวของเขาเองเขาเหนื่อยนะคะเขาเหนื่อยอยู่ และสุดท้าย Two of Cups นะคะมันหมายถึงว่า เขาก็ยังคิดว่าตัวคุณและเขาก็ยังเป็นคู่กันอยู่ยังมีความรักยังมีความรู้สึกดีๆที่มีให้กันอยู่นะคะ ยังคิดถึง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปแต่ด้วยหน้าที่ด้วยความจำเป็นในหลายสิ่งหลายๆอย่างเรื่องราวที่มันเข้ามาแล้วเขาแบกรับอยู่คนเดียวเขากำลังสู้กับทุกอุปสรรค ทุกปัญหาที่มีเข้ามาอยู่และในใจของเขาเขาก็ยังคิดว่า คุณและเขาก็ยังเป็นคู่กันอยู่นะคะเป็นคนที่เข้าใจ เป็นคนที่ยังมีความผูกพัน ยังมีสิ่งดีๆที่คิดถึงกันที่มอบให้กันอยู่ณตอนนี้นะคะความรู้สึกของคนรักที่เขามีให้คุณอยู่ณตอนนี้ เหมือนเขาทำงานอยู่หรือเปล่านะคะเขาทำงานกำลังสร้างครอบครัวหรือว่าอยากที่จะทำตัวให้มั่นคงเพื่อที่จะคอย support คุณอยากให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะหรืออาจจะเกี่ยวว่าชาวธาตุน้ำตอนนี้เหมือนคุณรอนะคะรอเขาด้วยความมั่นคงด้วยความจริงใจด้วยความรักที่มีให้ The Sun เหมือนกับตัวเขาไปทำงานก็ได้พูดถึงทำงานต่างประเทศหรือทำอะไรก็ตามที่เหมือนกับว่าไปสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะไปสร้างเนื้อสร้างตัวของเขาอยู่นะคะขอไพ่ขยายนะคะ ถ้าเขาพร้อมเขา สามารถที่จะ support คุณได้ในทุกสิ่งทุกอย่างอนาคตด้วยความมั่นคงก็คงจะกลับมา Death Eight of Cups The World เหมือนมันต้อง เขาเจ็บเขาผิดหวังเขาบางครั้งเรื่องราวต่างๆมันเหมือนกับใช้ชีวิตอยู่บนความเสี่ยงอยู่หรือเปล่าในช่วงตอนนี้นะคะ แล้วก็ Eight of Cups รู้สึกว่าเหนื่อยนะรู้สึกว่าเหนื่อยนะคะเหนื่อย8ถ้วยมันล้มหมดแต่ว่าเขาก็ยังมองนะคะเขายังมองเขาหันหลัง ในความทุกข์ในความเศร้าในความรู้สึกไม่ดีนะคะเคลียร์จบแล้วเขาก็พร้อมที่จะเดินออกมานี่มันยังคือความหวังมันยังคือการรอคอยนะคะการรอคอยของใครบางคนที่รอเขาอยู่แล้วเขาก็พร้อมที่จะเดินหน้าออกมา The World The World เข้ามาบอกชีวิตความสุขสิ่งต่างๆนะคะ ที่พยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นนะคะความมุ่งหวังเขาก็พร้อมที่จะ move on นะคะพร้อมที่จะออกจาก อะไรที่ มันไม่ใช่อะไรที่ดึงเขาไว้อะไรที่มันเป็นทุกข์แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้ามาหาคุณนั่นเองนะคะสุดท้าย Temperance มันคือการยอมรับมันคือการเข้าใจมันคือการเรียนรู้มันคือการปรับตัวนะคะมันคือการปรับตัวมันคือการเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปที่เข้ามาในชีวิตนะคะการปรับตัวเรียนรู้นะคะการเปลี่ยนแปลงในสิ่งต่างๆนะคะเข้าใจในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปนะคะพร้อมที่จะ ยอมรับEight of Wands จะได้เริ่มต้นนะเขาจะกลับมาหาคุณแล้วก็ได้เริ่มต้นความรักที่ดีงามนะคะเป็นความรักอีกครั้งหนึ่งเป็นความรักครั้งใหม่ก็ได้เหมือนกันนะคะด้วยความมั่นคงที่มีให้กัน Page of Wands อาจจะเกี่ยวกับคนที่อายุน้อยมากกว่าด้วยก็ได้เขาจะนำความสดใสนำความน่ารักมาให้กับคุณนะคะออดอ้อนคุณมีแต่ความรู้สึกดีๆ ที่จะมอบให้กันนะคะ Queen of Pentacles ความมั่นคงนะนี่ ได้เริ่มต้นครั้งใหม่นะคะครั้งใหม่ที่ดีขึ้นเป็นการเริ่มต้นที่สวยงามที่งดงามอย่างมากมายนะคะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยมากกว่าด้วยเขานำความสดใสความจริงใจสิ่งต่างๆที่จะมามอบให้คุณนอกจากความรู้สึกนะคะที่มีให้แล้วนะคะเริ่มต้นที่มั่นคงชัดเจนแล้วมันหมายถึงในเรื่องของการ มีทรัพย์สินนะคะมีสิ่งของมีค่าหรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างตอบแทนในการรอคอยของคุณที่คุณรอเขาด้วยความเชื่อใจด้วยความมั่นคงแล้วก็จริงจังที่มีให้กันแล้วผลตอบรับจากความซื่อสัตย์ความซื่อตรงความรักที่คุณมีให้เขานะคะเขาก็จะมอบของขวัญให้กับคุณ นะคะของขวัญให้กับคุณอาจจะเป็นของมีค่าหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันตอบแทนความรักที่คุณยังรอคอยเขาอยู่นะคะด้วยความมั่นคงนะคะพร้อมแล้วนะคะการรอคอยไม่สลายไม่สูญสิ้นแต่จะได้ผลกลับมาด้วยความรักที่มันชัดเจนหอมหวานและความมั่นคงที่มันเกิดขึ้นจากภายในใจ รวมถึงความมั่นคงทางด้านหน้าตาด้วยการงานการเงินหรือว่า อะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้ในช่วงตอนนี้สำหรับชาวธาตุน้ำนะคะ ความรักที่ดีงามยังรอคุณอยู่เสมอ เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับชาวธาตุน้ำราศีกรกฎราศีพิจิก ราศีมีนนะคะ ก็สู้ๆต่อไปในความรักในความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้น สุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ